เอาเลย เอ้ย เกือบเลย โอเคครับผม เราถึง Coffee war แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ที่ 2 ครับผม คือกล้องเลอะมากเลยอะ
ไหนจานมีขาไหนให้ผม เอ้ยอ๋อไม่ต้องไม่ต้องผมลืมไปเดี๋ยวผมสะพาย ผมจะทำแบบ อะไรอ่ะ
ก็ติดหน้าอกแล้วก็เดินไปเลย
เออติดหน้าอกใช่แล้วก็เดินไปเลย
ผมว่าก็ดีนะ
อืม
แต่ผมไม่ได้เอาขาเสียบแบบตัวนี้มาไง
เอ้ยไม่มันตัวเท่าไหร่จานผมจะซื้อ
ตอนนี้ครับ
ตัวไม่กี่ร้อยหรอมั้ง ตัวไม่โอ้หลัง
ตอนนี้ถ้าไมค์เปล่ารู้สึก 2,000 มั้ง
อืมซื้อตัว
ไมค์ตัวเนี้ย
ไม่เปล่า
แต่ผมว่าซื้อเป็นกล่องอะดี ผมมีเป็นกล่องอยู่บ้าน
ใช่
แต่ถ้าไม่ได้ใช้ไมค์เปล่าก็ใช้ได้สบาย ต่อกับกล้อง
โอ้โห
ใช้งานง่าย เละสุดอะ
ไปโดนน้ำที่ไหนมากัน
เละสุดอะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วครับผม Coffee war ด้านหลังผมนี่เอง ทำไม่ถนัดเดี๋ยวกลับให้ดู เฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเยอะนะ เราไม่มานานดูดิ มีเฮลิคอปเตอร์จอด ขึ้นไปข้างบน คือใหญ่มาก อลังการเวอร์ เดี๋ยวคือแบบ สวยเลย เราไปดูข้างใน เราไปดูข้างใน ไอ้ ว่าเขาเปิดให้ดูด้วยนะ แล้วก็มีของมีให้ถ่ายรูป อันนี้เรามาจอดอยู่ใต้เครื่องบิน 2 คัน 2 คนเหมือนเดิม นะครับ ไปขึ้นข้างบนกันมา สภาพที่แบบ ลุยฝนมานี่มันอะไรครับเนี่ย ไม่มี ทางนี้มีฝนเลย แต่วิวนี้คือสวยจัด วิวนี้คือสวย แจ่มเลย ผมมาก็ยังเดินไม่เคยครบเลยนะ <laughs> เรียบร้อยครับผม ตั๋ว 1 ใบ พร้อมกับน้ำ1แก้วเขาให้เราสั่งเลย จริงๆผมก็ไม่รู้เนาะ แต่เมื่อก่อนคือซื้อข้างล่างแล้วขึ้นข้างบนไง อันนี้เขาให้สั่งเลย ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ขึ้นเครื่องบินกัน ไป เหมือนเดิน เหมือนกัน <laughs> ไปครับผม เดินขึ้นกันดีกว่า ดูทางขึ้น เฮ้ยประกาศปะ
สำหรับผู้โดยสาร
ถึงเครื่องบินแล้ว
ควรหาที่นั่งรอสักครู่นะคะ ทางเราได้รับออเดอร์ของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาแล้ว
หากเครื่องดื่มของท่านเสร็จ
ไปข้างใน
เราจะประกาศเรียงตามหมายเลขตั๋วที่ผู้โดยสารถืออยู่ค่ะสำหรับด้านหน้าสุดนะคะเป็นห้องกัปตันค่ะ
ข้างใน แจ่มมาก
ผู้โดยสารสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นได้ค่ะ และผู้โดยสารท่านใดสนใจรับประทานเค้ก
โคตรน่ากินอ่ะ
เรามีจำหน่ายอยู่บริเวณท้ายเคาน์เตอร์ ผู้โดยสารสามารถมาเลือกซื้อได้ค่ะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการลงจากเครื่อง
เดี๋ยว เราไปดูห้องผู้โดยสารกัน
รบกวนลงเป็นประตูทางด้านหัวเครื่อง
ข้างหน้าข้างหน้า
โปรดตรวจสอบทรัพย์สินก่อนลงจากเครื่องทุกครั้งและขึ้นลงบันไดอย่างระมัดระวัง
เราไปข้างหน้าดีกว่า มีที่นั่ง ไปครับผม
Coffee war ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่มาใช้บริการค่ะขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ดูห้องผู้โดยสารกัน จ้า ว้าว ขับเครื่องบินได้ไหมเนี่ย ปุ่มอะไรนะครับเนี่ย ข้างบนสิ ปุ่มเยอะแยะเลย สวิตช์เต็มไปหมด ถ้าเราจะขับได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ดูสภาพสิ
งงเลยอะ
เห็นสวิตช์ปั๊บนี่งงหมดเลยอะ
อืม
อะไรวะเนี่ย
สุดยอด
ข้างใน ในห้องกัปตัน คือห้องเย็นดีเราไปนั่งฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น นี่คือจากเครื่องบินจริงๆเลยเนาะ
ใช่นี่เราอยู่ในเครื่องบิน
อยู่ในเครื่องบินเลยเราจะนั่งฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
A few moments later.
เราจะประกาศเรียกตามหมายเลข
ไปครับผมเราลงไปดูข้างล่างกัน แดด นี่เราดูข้างนอก ว้าว โคตรโล่งอ่ะ เราก็จะเราติดเขา ไป โล่ง <coughs> เดินมาดูข้างล่างมีอะไรบ้าง เขามีนู่น ขายของชำอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปดู
ถ่ายสวยๆก่อนนะคะก่อนกลับจ้ามาจับมาชมก่อน
ไม่เป็นไรครับผม
ถูกใจค่ะหลังไป
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ดูคอปเตอร์ดีกว่าจัน
นี่เฮลิคอปเตอร์นี่ไง เฮลิคอปเตอร์ทหารเนี่ย นี่ คอปเตอร์โบราณ สมัยก่อนถ้าเล่น GTA ก็ต้องมีคอปเตอร์ลำเนี้ย <laughs> นี่ดูไอ้พัดดิ พัดโคตรใหญ่อ่ะ <coughs> มีทางขึ้นอยู่นะนู่นห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น ห้องน้ำอยู่นู้น
เฮ้ยศูนย์อาหารข้าวที่ไหนกัน มีพายเรือปวดหัว
กี่โมงเนี่ย บ่ายจะบ่ายสองละ โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปเดิน ดูว่า
อ้าวตรงนู้นก็มีเครื่องบินนี่หว่า
มีอะไรบ้าง
อ๋อคันนู้น30 บาท
ใช่ ค่าขึ้นเป็นโบอิ้งไง สามารถขึ้นได้ข้างนู้นก็ขึ้นได้นู่นน่ะ ข้างนู้นก็เสียตังค์ข้างนู้นก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันหรือเปล่า
อยู่ที่เราเลือกลำนี่หว่าเนาะ
น่าจะเพราะว่าผมก็ไม่เพราะตอนนั้นที่ผมมาครั้งแรกๆมันมีแค่ลำนี้ลำเดียวไง
ใช่ ผมอยากไปเห็นเครื่องมันว่ะตามดูเครื่องหน่อยดิ
แล้ว ไหนเครื่อง
เครื่องโคตรใหญ่อะ
ไอเครื่องเจ็ตเหรอ เครื่องโลอ่ะ ไม่ใช่โลดิ เออ เครื่องอะไรนะเครื่องเจ็ต
โอ้ นี่มันเครื่องปลดประจำการทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ใช่นี่โบอิ้ง เสียตังค์30 บาท ลำนี้ นี่เสียตังค์30 บาทค่าขึ้น ถ้าเอารถ โอ้โหเหล็ก แม่เจ้าฟังเสียงฟังเสียง เหล็กจริงๆดูข้างในนี่คือรถน่าจะเป็นรถทหารเก่าเนาะเหล็ก โอ้โหเจ็บมือ เรียกว่าเหล็กอ่ะ นี่อันนึง นี่ สวยสด รถบรรทุกเลย ถ้าเราเคาะ เอ้าอันนี้นิ่มเว้ยอันนี้ไม่ใช่เหล็กว่ะ แต่อันนี้น่าจะเป็นเหล็ก แน่นอน 100% เคาะเลย โอ้โหเสียงโคตรดังเสียงดังฟังชัด เหล็กแน่นอน นี่เฮลิคอปเตอร์
อันนี้เครื่องอยู่ครบเลย
นี่เฮลิคอปเตอร์เขา
อ๋อเครื่องบินผมประจำการนี่หว่า
ใช่เครื่องบินเป็นเครื่องบินประจำการห้องน้ำฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารตรงนี้ก็นั่งได้ นี่เขาเป็นครัวเขาอยู่ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นก็มี
เดี๋ยวมากินดีกว่า
กินเลยไหมล่ะ
กินกาแฟ
เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปเดิน ดูฝั่งนู้นเขามีร้านอาหารนะสองฝั่ง ฝั่งนี้อันนี้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูฝั่งนู้นแล้วก็มีเครื่องบินขึ้นอันนี้น่าจะยังไม่เสร็จนะลำนี้น่าจะยังไม่เสร็จอีกแป๊บหนึ่ง น่าจะเสร็จลำนี้น่าจะยังไม่เสร็จ นะครับแล้วเดี๋ยว ลำนู้นน่าเสร็จแล้วลำนู้นเห็นคนขึ้นเนาะแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันมีกี่อันเพราะตอนมาครั้งแรกๆอ่ะมันมีแค่อันเดียว นะเดี๋ยวขอตัวทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนี่ข้างหลังเราเป็นสนามยิงปืน เห็นไหม เมื่อกี้ ลงรถมาซัดกันปุ้งปังปุ้งปังเนี่ย คือรถแบบปลดประจำการอ่ะ นี่เครื่องบิน อีกลำหนึ่งเครื่องบินรบเครื่องบินรบ นี่ ไปพัดหน้าด้วย อ้าวหมุนไม่ได้แล้วเขาน่าจะถอดตัวเครื่องออกไปละ จริงด้วยถอดออกไปแล้ว ล้อเหมือนรถโกคาร์ทเลย <laughs> คือล้อเหมือนรถโกคาร์ทเลยอะ ล้อมันนะมั้ง ของยางกูเจียด้วยนะใช่น่าจะเป็นล้อของ ตัวเครื่องบิน คือลำใหญ่มากถ้าเกิดเราเคาะล่ะ ไฟเบอร์ มีแฟบ โอ้ยโอ้ย โอ้อย่างสวยอ่ะ อันนี้คือเรือดำน้ำใช่ไหม เรือไม่ใช่เรือดำน้ำสิขอโทษเรือ โอ้เพิ่งเคยเห็นข้างใน ข้างในเขาเป็นแบบนี้เหรอ มันคือเรืออะไรใครรู้คอมเมนต์บอกผมที ผมไม่รู้จักเลยของพวกนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เรือกู้ชีพหรือเปล่า ลำนี้ เหมือนเป็นเรือกู้ชีพเลย ก็ โหมันพัฒนาไปเยอะมากเลยเราไม่ได้มานานได้ยินเสียงไหม ยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่หลัง สนามยิงปืน เราไปแอบส่องดูป่ะ แอบส่องดูดีกว่า เดินเนี้ยเดินขึ้นอีกแหละ มีรถคลาสสิกด้วยนะ เรโทรเรโทร ดูดิไปแอบส่องสนามยิงปืนหน่อย ว้าว ไปถามเขาดีกว่า ถ้าจะยิงเราต้องเสียค่าเท่าไหร่ ให้ปืนอะไรให้บ้าง9 มม. 22อ้าวเอาขออนุญาตนะครับ ว้าวตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนนะครับ แจ๋วอะ โอเคเมื่อกี้เราเข้ามาสอบถามแล้วเราขออนุญาตเขาถ่ายก่อน ซึ่ง เขาก็มีแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจหนึ่ง 2,000 เนาะคนไทยนะแพ็กเกจ 2,000 เนาะซึ่งปืนที่ใช้เป็นปืนจริงแล้วก็
จริง
จริง แล้วก็เป็น กระสุน นะครับ มี ครูฝึกให้ นะ คือถ้าใครมีปืนก็เอามาเองได้นะครับแต่เหมือนได้ยินเสียงเมื่อกี้แหละ นะ ไปเราไปข้างนอก คือก็โอเคนะ คือถ้าอยู่ใกล้อะอย่างเราอย่างของผมเราอยู่จันทร์เนาะเราอยู่ใกล้ค่ายตากสินอะ เราก็เกียดขับรถมาถึงนี่นะ เรามองว่าเราอยู่ใกล้ค่ายตากสินเราอยู่ตรงนั้นดีกว่านะครับ นี่ เรโทร Hot Rod Hot Rod อย่างสวย Hot Rod อันนี้ฮอตเล็ก มินิ ไปครับเราไปดู ของฝั่งนู้น เราไปดูกันว่าเขามีอะไรขายบ้าง ไปยังครับ เฮ้ยไปฝั่งนู้นนะไปยัง
ไป
<laughs> ไปฝั่งนู้นยังไม่ขึ้นรถ เรามาแล้วเราเอาให้คุ้มมาจัดคลิปแยกไปเลยนี่
ได้
EP 2แยกไปเลย เนี่ยรถคันนี้ BM
อ๋อ
G 60เนี่ย
R9T แน่ๆเลยต้นแบบ คล้ายๆกันเลย
ตัว รถอย่างเดียวอ่ะไม่มีข้างอ่ะ300,000
โอ้โห
วันนั้นผมเข้าไปดูอยู่
อืม
รุ่นนี้เลย ไม่รวมทะเบียนนะ300,000อ่ะ แต่มันมีแบบที่มีทะเบียนด้วย ถ้าสภาพกิ๊บๆก็8-9 แสนอ่ะ ขึ้นแท่นรถคลาสสิกแบบโคตรสวยอ่ะ สรุปจะไม่กินข้าวใช่ไหม
ยังเดี๋ยวไปหาที่
เมื่อกี้เข้าไปถ่าย ไอ้นั่นปืนมา ไอ้เราเข้าไปดูข้างในเลย ของเก่าของเล่นรถเสื้อผ้า นะครับ ไป เราไปดูว่าเขามีอะไรขายบ้าง ขออนุญาตถ่ายด้านนี้นะครับ มีอะไรที่เราเอากลับบ้านได้บ้างที่ไม่ใช่แก้ว เราเอาแก้วกลับบ้าน นี่อันนี้น่ารัก ซื้อให้ลูกขับ
เฮ้ยเออกันเท่าไหร่เนี่ย
นี่ซื้อให้ลูกขับ
ประเด็นคือเราจะเอากลับกันยังไง
<laughs> น่ารักมาก
ซื้อได้แต่
ซื้อให้ลูกขับได้ไหมเนี่ย คันละเท่าไหร่ไม่รู้ วันนั้นที่ผมเห็นที่เราไปเจอที่ ไอเนี่ย ที่ระยองอ่ะ
เขาให้นั่งยังไง
อันนี้เขาเสียตังค์มั้ง นั่นน่ะมีกุญแจมีรีโมทอยู่ อันนี้คือของใช้ในทหารอ๋อมีที่อุด นี่ด้วย โอ้โห รถคันนี้คือแบบ คลาสสิกสุดๆนะมีของใช้ทหาร เข็มขัดรองเท้า เสื้อ เสื้อกองทัพบก ข้างในก็มีเสื้อผ้าเนาะนี่พวกนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้านะครับแล้วก็ นี่ก็เสื้อผ้าของทหาร สวยๆงั้นเลย แล้วก็ ฝั่งนี้ นี่คือ หีบกล่อง มีไม้กอล์ฟด้วย มีถุงใส่ไม้กอล์ฟ บักกี้ ผมเพิ่งเคยเห็นเกียร์ ครั้งแรก ที่เป็นแบบนี้ อันนี้คือความแตกต่างของผมนะผมไม่เคยเห็น นะครับ สวยจ้าด US โอ้ถังน้ำมันเติมตรงนี้ ใช่ไหมเออใช่ถังน้ำมันเติมข้างล่าง แจ่มเลย เราใส่ชุดนี้ นายพล ขี่รถ รับรองฝนไม่ตก เชื่อผม
โอ้โห
รับรองฝนไม่ตก
เขาคนตกใจแน่นอน
เหงื่อแตกแน่นอนนี่รองเท้าพวกนี้มัน ไอ้นี่เนี่ย ใส่ขี่รถได้นะเนี่ย มีเสื้อเกราะด้วย
ทางระบบ
น้ำยา ที่ทหารต้องใช้ในชุดเสื้อเกราะ
เพื่อทำให้
ข้างในก็
แต่จากชัยนาทแม่น้ำป่าสักไหลไปลงอ่าวไทย
เป็นแบบนี้ นี่ ของอย.นะครับ
และมีงบประมาณกว่า100,000 ล้านบาท
แล้วก็มี
โครงการนี้จะทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงอ่าวไทยและไหลลงสู่ทะเล
ม่าน สีสวย มีด
น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ยอันนี้สวยมาก
ใต้วิหารสมเด็จโตวัดดังอ่างทองวังพุทธ พื้นใต้วิหารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดชัยโยพระวิหารอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองที่อยู่ติดกับเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาพบน้ำไหลเซาะแนวเขื่อนเข้ามาขังอยู่ด้านล่างความสูงกว่า
นี่มีดพับ อันละโอ้นี้ 2,500 อ้าว มีกีเบอร์ด้วย
50 เซนติเมตรและเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทางวัดได้
นี่ อันนี้กล้องโบราณนี่
น้ำออกเนื่องจากเกรงว่าจะทำให้โครงสร้างเกิดความเสียหาย
วันนี้กล้องของรัสเซียใช่ไหม
ได้ และน้ำเจ้าพระยาจะทรงตัว
ไม่ใช่สิ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ
เจ้าพระยา ระบายน้ำอยู่ที่
เขาเป็นขายของพวกของโบราณด้วยเนาะ มันมีขายของโบราณด้วย นะ นี่มีนี่ด้วยเครื่องพิมพ์ดีด ถ้าคนเกิดประมาณ 90 ปลาย 90 ก็จะทันของพวกนี้ เครื่องพิมพ์ดีด <laughs> ผมเกิดมาทันเห็นพ่อกับแม่พิมพ์ดีดใช้เครื่องพิมพ์ดีดพิมพ์งานแทนคอม อันนี้ตาช่างโบราณ นี่คือตาช่างโบราณเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าให้อันนี้ตาช่างโบราณ เมื่อก่อนที่เวลา ที่ใช้ขายพลอยหรือชั่งน้ำหนักเราใช้ตัวนี้ เนี่ยสำหรับคนที่บ้านที่เคยทำพลอยหรือว่าขายของนะครับขายของที่เป็นของโบราณเนาะไม่ใช่ของโบราณสิขายของในยุคสมัยก่อน เราใช้ตัวนี้ นี่ ตาชั่งอันนี้ นะครับ นี่อันนี้ตาชั่งอีกอันหนึ่งอันนี้คือโคตรแพงในช่วงยุคนั้นอ่ะ อันนี้คืออีกแบบหนึ่งนะมันมีที่ปิดกั้นเราถึงเวลาเราก็เปิดใส่เข้าไปนะเพื่อ มีไว้เพื่อเวลาที่ กันมันขยับเนาะเวลาเราวางข้างนอกแล้วลมมันพัดไปพัดมาอะไรพวกเนี้ยช่างยาช่างอะไรพวกเนี้ย เพื่อไม่ให้ยามัน ปลิวนะครับ ก็เลยต้องมีตัวเนี้ยกั้น อันนี้จัดนะซิงเกอร์สวยจัด เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่อดูข้างในต่อ โหยโต๊ะจักร แก้ว เอาเครื่องแก้วผมไม่ค่อยอยากจับ กลัวแตก อันนี้คืออานม้า อานม้า นี่อานม้า นี่ อันนี้อานม้า นี่กล่องใส่กระสุนปืน <coughs> โอ้ย ใช่ไหมกล่องใส่ของนี่ลังใส่กระสุนปืนอยู่นี่ นี่ลังใส่กระสุนปืน อันนี้อันนึง ถังน้ำมัน กี่ลิตรครับเนี่ยถังเบ้อเร่อเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ แล้วก็เป็นชุด ของทหารเขา เป็นชุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นกล่อง
คืออะไรนี่คือระเบิดปะ
เปิดดูดิ กล่อง28 กิโล
ไม่รู้
กล่องใส่ของโล่งๆเลย
กระติกน้ำ
<coughs> โคตรใหญ่อ่ะ ข้างในก็มีของอีกนะ สวยสวย นี่ตา นะเผื่อใครไม่ค่อยเห็นนะครับ ตานะ ท็อปกันก็มี เอาไปติดอะไรได้ โอ้เข็มกันด้วยติดไม่ได้ แว่น ที่นี่สวยมาก อันนี้อันหนึ่ง คือสวยจ้า <coughs> มีที่ปะด้วย คือเราก็อยากได้นะ แต่ว่า มันไม่โอเคกับการที่เราไปติดยศในที่เราไม่ได้เป็นเนาะ มันก็ดูน่าเกลียดแล้วมันก็ใส่ออกไปข้างนอกไม่ค่อยสวย นะครับ ก็ นั่นแหละ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อดีกว่า นะ อันนี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ เปยวนเก้าอี้ ปิกนิก ฐานปิกนิก แล้วก็ตุ๊กตา แล้วกระเป๋าโอ้ใบโคตรใหญ่อะ อันนี้คือ ที่ขายของชำเนาะค่อยมีฝั่งนู้นด้วย มีร้านขายของที่เป็นมือสองด้วยนะครับ อันนี้รถที่อยู่ด้านหน้า เต่า ฟอกเต่า โบราณละเฮ้ยรถตัวนี้ตัวเก่ามากเลยเนี่ย ขับขวา อันนี้ของรถทหาร อันนี้ขับซ้าย แล้วก็ ให้อีกลำนึง สวยจ้า นี่คือเครื่องบินใช่ไหมเอ้ยนี่ไม่ใช่ นี่คือเครื่องของมันใช่ไหม สองขบู เออ เป็นแบบนี้ อันนี้ใบพัดหมุนด้านหลังด้วย ว้าว ใบพัดหมุนด้านหลัง เครื่องเขาเป็น แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวคนเขาวิเคราะห์พิจารณา ติดใจละสิ ข้างล่างตรงนู้นเขาก็เป็นร้านค้าเนาะ ร้านกาแฟแล้วก็ศูนย์อาหาร ไม่ได้ ผมอาจจะไม่ได้ลงไปนะ เพราะว่า ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ เราเดินมาเดินทางก็ไม่ค่อยอยากกินข้าวเนาะ ใช้พลังงานให้หมดก่อน อันนี้ใช่เครื่องบินรัสเซียไหม ลำแดงเนี่ย
น่าจะใช่นะ
ใช่ปะ
แต่ดูเครื่องยนต์มันสิหกสูบ
ใช่
เป็นเครื่องยนต์แบบว่าคล้ายๆเครื่องยนต์สองจังหวะจุดแล้วระเบิดเลยอ่ะ
ดีเซล2จังหวะไง
เออแบบจุดตุ้ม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 เลยอ่ะ
แรงมากเลยเนี่ย
อืมแรงมากจานดูเกียร์ดิ แต่เสียงติดเครื่องน่าจะแปลกๆนะ
อันนี้น่าจะเป็นของรัสเซีย แบบพัดหน้า พี่จุงไง แจ้งผมด้วยนะครับ มันคือยาง แต่แข็งมากเลยนะ
ใช่
แต่แข็งมาก คือมันพยุงเอาคนเอาทั้งเครื่องจักรขึ้นได้เนี่ยคือต้องแข็งมากเลยนะ
ใช่
ไปครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ถัดไปครับผม เราจะไป เวียนเล่นเขาชีจันทร์กันต่อ ไปครับ ไปครับผม ต่อไปเราจะไปเขาชีจันทร์กัน